สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำนายดวงความรักของคนที่เกิดวันอังคารนะคะ วันอังคาร วันเสาร์นะคะ แล้วก็วันพฤหัสนะคะ ความรักของคุณนะคะ ในช่วงนี้เป็นอย่างไร บอกเลยนะว่าค่อนข้างที่จะดีนะคะ บางคนเนี่ยมีเกณฑ์จะแต่งงาน สร้างครอบครัว ซื้อบ้านนะคะ เก็บเงินวางแผนอนาคตร่วมกันกับคนรักนะคะ บางคนคบกันมายาวนานแล้วเนาะถึงเวลาที่จะได้ลงหลักปักฐานกันสักทีนะคะ มีเกณฑ์แต่งงานสูงมากนะคะ มีเกณฑ์ที่จะสร้างครอบครัวนะคะ มีลูกนะคะ มีตัวน้อยนะคะ มีครอบครัวที่อบอุ่นนะคะ ค่อนข้างที่จะดีนะ มีเกณฑ์แบบว่าคุณวางแผนอนาคตร่วมกันแล้วนะคะ มีเกณฑ์ที่แบบแผนที่คุณวางเนี่ยจะ เป็นจริงนะคะ บางทีมีเกณฑ์ของการไปฮันนีมูน ของการสร้างครอบครัวหรือแบบว่าอะไรที่คาดหวังไว้อะค่ะ ค่อนข้างที่จะดี ค่อนข้างที่จะสมหวังเนาะ มันเหมือนกับการคบกันมายาวนานแล้วนะคะ หรือวางแผนจะทำอะไรร่วมกัน เช่นทำธุรกิจร่วมกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งจะประสบความสำเร็จนะ เรามองว่าดีค่ะ ทั้งความรัก ทั้งเรื่องที่ คิดไว้ หรือรวมถึงเรื่องของการเงิน แม้การเงินมันจะช้าหน่อย แต่ว่าผลิดอกออกผลนะคะ ร่วมกันสร้างเนาะ ส่วนคนสถานะไม่ชัดเจน เรารู้สึกว่าหลังจากที่คุณอยู่ในสถานะที่ไม่ชัดเจน มีตัวเลือก มีทางเลือก คุณจะเลือกได้ว่าคุณจะคบกับใคร หรือถ้าคุณเป็นตัวเลือกของเขา เรารู้สึกว่าคุณจะชนะทุกคน จริงๆเราไม่อยากให้คุณอยู่เป็นตัวเลือกของใครอะแต่อยู่ๆคุณอาจจะแบบ ได้เป็น ที่หนึ่งเขาเลือกคุณเลยนะคะ โดยไม่ให้คุณเป็นตัวเลือกแล้วนะคะ หรือคุณอาจจะรอคอยความชัดเจนกับใครบางคนมานานละ ซึ่งตอนนี้เขาพร้อมที่จะให้ความชัดเจนกับคุณแล้วล่ะ ซึ่งโอเคนะ จะมีหนุ่มสายเปย์สายอบอุ่นนะคะ รักครอบครัว แต่ว่าเราอยากให้เรามาระวังเรื่องของคนที่มีครอบครัวแล้วเข้ามาด้วยคุณสแกนนิดนึง แต่ถ้าคุณรู้แล้วนะคะ ห่างได้ก็ห่างนะ เพราะว่ามันอาจจะไม่ได้ทำให้คุณมีความสุขอย่างที่คาดคิดเนาะ ตัวเลือกอื่นมีมากมาย คุณมีสิทธิ์เลือกคนดีๆได้อีกเยอะเลยนะคะ คนโสดเสน่ห์แรงจ้า คุณมีตัวเลือกมีทางเลือกเข้ามานะคะ คนที่โสดมานานๆนะ จะมีหนุ่มมีสาวมาขายขนมจีบ คนคนนี้เป็นคนเปย์มีความอบอุ่นในตัวเอง รักครอบครัว แต่สแกนนิดนึงนะว่าคนที่เข้ามาค่ะ เขามีครอบครัวหรือเปล่า หรือเขามองว่าคุณเป็นตัวเลือกไหม แต่เราว่าในบรรดาคนที่เข้ามามีคนดี มีคนน่ารัก มีคนพร้อมดูแลคุณอยู่นะคะ อยู่ที่คุณแบบว่าค่อยๆเลือก ค่อยๆตัดสินใจก็ได้ ไม่ต้องรีบนะคะ ความรักค่อนข้างที่จะดีเลยล่ะ จากที่เราเห็นนะ โดดเด่นไปที่ธาตุน้ำนะคะ มีนกรกฎพิจิก หรือว่าธาตุดินกันย์พฤษภมังกรนะคะ ก็ขอให้ทุกคนสมหวังนะคะ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย